ยังโสธรรม
นะครับคุณแม่จรัสศรี
จักบาทล่ะ
คุณจิราพรคุณแม่ยศ
อ๋อครับผมโอ
คุณแม่สำรวน้นะครับท่านเป็นเจ้าภาพพระคุณเจ้าดีเบิร์ดแม่บ่ดีคือบ้านโนนสะอาด
ย เยอะแยะเลย
บ้านโนนสะอาดท่านดี
ทโก
ร้อย
ปลวัตโกวันนวัต ตวะ เตภวตุสัพพมันโยปกาลจามตาปิตาจยตกาปิยมมังสุริโย โตภเวภเว ธรรมานุภาเวนะ
เตรียมให้เรียบร้อย นะครับ
ชน อีก100 ปีข้างหน้า ถ้าเรามีบุญได้จัดกิจขอให้
เจ้าทานเจ้าเฮือนเจ้าสร้างละหักหลักเรื่องพร้อมสวัสดีพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลาย ขอทำการผู้ใหญ่ อภัย เป็นสะพานขังหนาวเอาไว้ในห่วงยังเฮาละขาดดวงอันเดินไปสวรรค์โดยผลทางเฮาทำสั่งเป็นเอาไว้กดข้างหน้าเฮาเสียได้อยู่ดีเฮาเสียได้อยู่ดี บุญบุญ วาสนาไผ่มือสั่งไว้แต่ก่อนกันอยู่กินหลับนอนจัดทำด้วยให้เจ้าเอาในจะสบายให้ผู้ทำบาปให้อันความสวงมองปิดน้องคนทำบาปกรรมน้ำตวงตกลงไปในหัวก็ได้จริงบ่ใหญ่ เอาวันนี้ตกลงไปในห้องอาบนี้จีบ่ใหญ่ไฟเผากายจุดไปบ่ดังเบยพังไฟนรกกะบ่ดังจุดจีเผานนถึงเป็นคนกะบ่มีความสุขทุกหลังเอาให้ไฟในใจเผาไปทำลังจุดจีนั่งอยู่ใส่อ่างฮอนนอนอยู่ใส่กะเอากินเขากะบ่ลงเป็นสีไปอยู่สองคนแห่งทางไหนไฟในใจยังมีละว่าจึงลงได้ว่าดำเผาไปไกลใจเขากระโดดจนชีวิตหมดเมื่อยหมดไว้หัวใจหมดหัวใจในบอลเออก็เคย มีหลับเพิ่นว่าให้มีใจเอื้อเฟื้ออย่าเห็นแก่ตัวตนเพิ่นว่าสังขารคนบ่เที่ยงตรงคงที่เพิ่นว่าทำความดีเอาไว้บ่เสียหายดอกทาง ให้จำศีลฟังวันให้ทำทันวันไว้บุญสิได้ว่าซอยสู้บุญสินำซอยอยู่สู้ซอยบ่มีจนยามเป็นคนเฮาก็มีความสุขบ่ทุกข์กายสบายฮอนสนุกนอนสนุกเล่นเล่นกายหายห่วงบัดยังละขาบลวงไปขึ้นสู่สวรรค์คุณความดีพอนั้นสิกลุ่มเรื่องบ่จางหายยามเฮาตายรับขันกะซอยสู้ปกป้องสินำพ้องคอยทาพลังชีซอ งขึ้นสวรรค์ของน้องไปของทาม อยู่ วิมานไปของทางสู่วิมานผลทางยิ่ง โอ้ ยน้อง โอ้ยน้อง เพิ่นว่าเปรียบเทียบแล้วคือกันกับนางสุชาดาว่าสั่นคุณยายในครอบครัวท้าวมาคามโนท้าวมาคามโนมีเมียนำกันอยู่สี่คนมีสุชาดาสุธรรมาสุนันทาสุจิตตาว่าสั่นว่ามันดีขึ้นดีท้าวมาคามโนเดียวข้างโลกพาเมียไปสร้างนำบอกอสาระแต่ว่าเมียน้อยทั้งสามก็ไปเฮ็ดน้ำหัวซะนี่แต่ว่าเมียผู้ใหญ่นี่นางสุชาดาอยู่แต่ห้องท่าแต่แปลงแต่งแต่ตัวคิดว่าผัวตายแล้วบุญสิได้หอดนางพะนาวาเพราะแต่ว่าหอบจังสันแล้วเพราะแต่ตายไปแล้วก็เลยไปเกิดเป็นนกกระย่างขาวหากินกุ้งกินซิ่วอยู่ตามน้ำเท้ามาคามโนเลยไปเกิดไปเป็นเทวบุตรเทวดาไปเป็นพระอินทร์ซะนี่คือตำนานของพระอินทร์ ย้อนผลบุญผลท่านเมียน้อยทั้งสามเกิดไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์มาสั่นแต่ว่าส่วนนางสุชาดาผู้นี้พอเหตุบุญเพราะว่าสิได้บุญจากผัวพระนว่านี่ล่ะเพิ่นจังว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แจกเครื่องใดคือไม่ว่าพากลางบุญเกิดจากการท่านเพิ่นว่าท่านท่านนี้มีคุณอันประเสริฐในหนังสือพระมาให้เพิ่นกล่าวไว้มีแท้ว่าเทียงจริงใช่สุขตะได้ท่านในแก้วฝูงสัตว์เอาปั้นข้าวเหนียวท่านไปก็หากมีบุญล้นเข้าลงไปไหว้พระเจ้ามันพระธาตุใหญ่ไปสวรรค์สันฟ้าเขานั้นได้พบกัน องค์พระได้ดันสนทนาธรรมต่อจากเทพบุตรเทพธิดาเบียดล้อมมังพร้อมมาพำกันเทวดาทุกสันถามต่อมาเลยแสนมาเขาเป็นคนตูไปจนโลกากวงจังได้ท่านปันเขาให้คุ้มค่าที่อึดอยากเพียงจะบุญแก่อิงก็ยังได้อยู่เสวยผลบุญให้ไกลมาเป็นเทพดังที่เป็นทุกเมื่อนี้มาเลยเทพเจ้าอยู่สวรรค์ลงมาหอทุกสั้นมนุษย์โลกเมืองคนหากว่านำคำสอนบอกตามเห็นสีเพิ่นว่าผลท่านยิ่งดีเหลือล้นเลือนฉะนั้นแล้วอีใบใหญ่พอใหญ่สุขผู้สุขคนเหลือมาทำบุญทำสร้างกำกินกินสั้นเมื่อนี้ใครมีใจเซินเซินเบิกบานใดกำบานเองเลยสิอวยพรพี่น้องที่มารวมกองกุศลด้วยกุศลสิท่านซอยสู่น้ำอยู่ยังมีสัตว์ตัวลายมาทำนังตัวทานเทวดาดานดาวใครมาเยี่ยมลำมองพอละนี้ในห้องพื้นแทนปัตตภีให้มาเป็นสักขีที่ทอดท่านวันนี้สุขขังนั้นให้มีสุขตลอดทั่วถึงครอบครัวพี่น้องเจริญขึ้น ผู้ สู่คนเจริญขึ้นผู้สู่คนผู้สู่คน โอ้ยนอ โอ้ยน วันนี้ทำความดีเอาไว้บ่เสียหายหลอกทางช่างละพี่น้องเพื่อน